พี่ก้าว
อาชาย
เออพี่ก้าวมาก็ดีแล้ว ลูกค้าทางโน้นเล่นมาค่อนวันแล้วเล่นหนักซะด้วยนะจะบอกให้ แล้วก็เล่นได้ตั้งเยอะ แต่ป๋าบอกปล่อยเขาเล่น เดี๋ยวทำให้ลูกค้าหนีอะดูพูดดิ
เดี๋ยวฉันไปดูหน่อย
จะหนีไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่าจ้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 าโอ้โห วันนี้เฮงจริงๆ ยี่สิบแต้มจ่าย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 บอกแล้ววันนี้เฮงจริงๆกินได้ทั้งวันไม่ยอมอิ่ม โอ้ยคุณ
ป๊อกตลอด
คุณที่ดวงไม่ดีเลยนะเนี่ยยี่สิบเอ็ดแต้มเอาจ่ายมายี่สิบแต้มจ่ายแม่คนดวงดีช้างก็ฉุดไม่อยู่ยี่สิบ
เฮงจริงๆนะเนี่ย
เล่นได้ทั้งวี่ทั้งวันนะยิ่งกว่าล้อซื่อไห่นะคมเฉียนคม
กินนี้ต่อไม่ได้นะ อาก้าว เปลี่ยนคนแจกไพ่ไป
ได้ครับ ขอโทษนะครับทุกคนขอเปลี่ยนคนแจกไพ่หน่อย
เปลี่ยนไหมล่ะ
คุณครับนี่เป็นกฎของบ่อนเรานะครับ
ผมเป็นลูกค้าผมบอกไม่ได้ก็ไม่ได้นี่กฎของลูกค้า
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
พูดมากจริงตัดสินใจได้ไหม ไปตามเจ้านายออกมาจะร้องทุกข์เดี๋ยวนี้
มีอะไรเหรออ๋อกุลีครับกุลีขอโทษนะครับเด็กๆนั้นไม่รู้เรื่องอะไร กุลีคนแจกไพ่คนนี้เขาเหนื่อยแล้วรังเกียจไหมไปดื่มน้ำชาทางด้านโน้นดีกว่าให้คนแจกไพ่ไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยเล่นใหม่ดีไหมครับ
เห็นหรือยัง อย่างนี้สิใครยังชั่วหน่อย เฝ้าชิปไว้อย่าให้ชิปหนีล่ะ
อย่าให้หาย
เชิญครับคุณลีเชิญครับ
คุณลีทางนี้
นี่ป๋าครับ ทำไมเปลี่ยนคนแจกไพ่ไม่ได้อะเขาเล่นได้อย่างนี้มันต้องแก้เคล็ดสิ
แกจะบ้าหรือเปล่า เราเปิดบ่อนพนันชื่อเสียงสำคัญไปล่วงเกินลูกค้าได้เลย เสี่ยจือน้าพูดถูกใช่ไหม
เออเออใช่ เอาไว้นะ
พี่แซม แล้วจะให้เขาเล่นต่อนะ
ถ้าเขาเล่นต่อไป อาจจะมีโอกาสเสีย เราก็คอยดูไป
如若能死心未留蒼嗎？不知彼竭竟會血濺於我身如畫。如若醉也能便看，這份情怎可以假？聲音早傳來相。